อาลัยพันตำรวจตรีรุ่งคุณ สารวัตรหนุ่มเสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็งปอด หลังตรวจพบในระยะลุกลาม เผยข้อความสุดท้ายที่ยังเขียนไม่เสร็จ โลกคัดคนดีออก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Khaosod รีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ
ลอตเตอรี่ยุคใหม่ต้องลอตเตอรี่พลัส
หลายคนคงรู้จักคุณหมอกฤษไทยที่ตรวจพบมะเร็งแล้วออกมาบอกเล่าประสบการณ์การรักษาของตนเอง ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ตอนที่คุณหมอกฤษไทยออกมาบอกเล่าเรื่องราวใหม่ๆ ก็มีนายตำรวจอีกคนนึงค่ะ ที่ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองเช่นกันพันตำรวจตรีรุ่งคุณจันทโชติอายุ 33 ปี เป็นสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้โพสต์เล่าประสบการณ์การต่อสู้กับโรคมะเร็งปอดผ่านทาง Facebook รุ่งคุณจันทโชติพร้อมกับเล่าถึงพฤติกรรมส่วนตัวที่ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ชอบออกกำลังกาย ดื่มสังสรรค์บ้างแต่ว่าไม่สูบบุหรี่ ก็เหมือนกับชีวิตคนปกติทั่วไปค่ะ แต่แล้วมีวันหนึ่งค่ะสารวัตรมีอาการปวดแขนขวา แล้วมีอาการบวมที่คอ เมื่อไปตรวจจึงพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามไปต่อมน้ำเหลือง โดยที่เจ้าตัวนะคะได้เขียนเล่าเรื่องราวอาการป่วย พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าหายดีวะ ตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมา และวันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2567 พันตำรวจตรีรุ่งคุณได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วค่ะ สารวัตรนะคะได้บอกเล่าประสบการณ์ในตอนนั้นว่าเราเป็นตำรวจทำงานหนักพักผ่อนน้อยเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราชอบออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ ถึงขั้นเสพติดเลยก็ว่าได้ กินเหล้าสังสรรค์บ้างตามประสาวัยรุ่น แต่ไม่สูบบุหรี่นะ ที่บ้านก็ไม่มีใครสูบ พอวันสงกรานต์ปี 2565 อยู่ๆปวดแขนขวาแข็งๆตึงๆงอลำบาก สีเริ่มเปลี่ยน ไปหาหมอตั้งหลายที่ก็ให้แต่แก้อักเสบมาทานก็ไม่หาย 3 วันต่อมามีบวมๆที่คอด้วยนะ เลยไปหาหมอโรงพยาบาลตำรวจ เขาจับเราแอดมิดเลย ให้ยาแก้อักเสบ 6 วันก็ไม่หาย เลยเจาะชิ้นเนื้อที่คอไปตรวจ อีกอาทิตย์หนึ่งผลออกเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองจ้า ช็อกเลยทีเดียว แต่ตอนนั้นตั้งสติดีมากไม่ท้อเลย คิดหาทางแก้ไขอย่างด่วน หลังจากนั้นนะคะสารวัตรก็ได้เข้าสู่ขั้นตอนการรักษาค่ะ ทั้งทำคีโมฉายแสง แต่ว่าการรักษาก็ไม่เป็นผลเท่าที่ควร สารวัตรบอกว่าอยากจะฝากถึงทุกๆคน ทุกๆอย่างในชีวิตไม่แน่ไม่นอนจริงๆ แต่หากเกิดขึ้นแล้วต้องตั้งสติเตรียมรับมือ และสิ่งที่อยากจะบอกกาดอกจัน100 ดวง คือคำว่าใจ ใจมันต้องได้นะ ยาจะดีแค่ไหนแต่ถ้าใจไม่ได้ ยามันก็ไม่ได้ผลหรอก คุณผู้ชมคะสารวัตรรุ่งคุณเกิดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปี 2533 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ก่อนสอบเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 67 เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรแบงค์ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2557 ค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ หลังจากที่สารวัตรจากไป ทางแอดมินได้โพสต์บทความสุดท้ายของสารวัตรที่เป็นบทความที่ยังเขียนไม่เสร็จ The Sixth Sense ตอนโลกคัดคนดีออกค่ะ เป็นเรื่องราวตั้งแต่ที่ป่วยนะคะ จนเวลาผ่านไปกว่า 1 ปีครึ่ง ซึ่งทำให้ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่น่าเชื่อว่าน้อยคนนักในวัยเดียวกัน จะได้ประสบพบเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ค่ะ ข่าวสดขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสารวัตรและขอขอบคุณสารวัตรสำหรับการบอกเล่าประสบการณ์ ข้อคิดในชีวิตจนถึงวันสุดท้ายค่ะ ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ
ลอตเตอรี่ยุคใหม่ต้องลอตเตอรี่พลัส